สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคย จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ วันนี้เป็นรีสอร์ทขนาดเล็ก อบอุ่นแบบครอบครัวนะครับ อยู่ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวบ้านพักรีสอร์ทอยู่ใกล้ถนนสี่เลน เป็นบ้านพักรีสอร์ทขนาดเล็กนะครับ อบอุ่นแบบครอบครัว ยังเปิดให้บริการอยู่ทุกๆวัน ทุกวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวมาพักกันเต็มเป็นประจำเลยนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้เขื่อนอยู่ใจกลางบ้านพักรีสอร์ทอีกมากมายเลยนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางวา ด้านหน้าติดถนนสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตประมาณ สี่สิบ เมตร ส่วนถนนกว้างประมาณ หก เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างความยาวอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตร ตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ มีสิ่งปลูกสร้างหลายอย่างนะครับ มีบ้านพักหลังใหญ่สองหลัง ยกพื้นสูง ขนาดห้องนอน สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ ติดแอร์สี่ตัวนะครับ มีระเบียงหน้าบ้านขนาดใหญ่ ทำครัว นั่งดื่มนั่งกิน นั่งสังสรรค์ได้นะครับ มีมุมกาแฟ มุมนั่งเล่น สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ มีตู้เย็น ทีวี ตู้เสื้อผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น กระติกน้ำร้อน เตียงนอน โซฟา และแอร์นะครับ มีบ้านพักหลังเล็กหนึ่งหลังนะครับ อยู่ด้านหลังบ้านหลังใหญ่ ขนาดห้องนอน หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และมีบ้านแฝดอีกสองหลังนะครับ ขนาดห้องนอน หลังละสามห้องนอน สามห้องน้ำ รวมหกห้องนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และยังมีบ้านพักพนักงานอีกหนึ่งหลังนะครับ พร้อมห้องเก็บอุปกรณ์อีกนะครับ รีสอร์ทยังเปิดให้บริการอยู่ทุกๆวันนะครับ อุปกรณ์ภายในครบครัน พร้อมใบอนุญาต ท่านสามารถดำเนินกิจการต่อได้เลยนะครับ มีที่จอดรถภายในได้ถึง สิบสอง คัน รีสอร์ทวางตำแหน่งอาคารบ้านพัก ไว้ได้อย่างลงตัวเหมาะสมนะครับ มีวิวภูเขา อยู่ด้านหลัง ทำเลดี บรรยากาศดี ลมพัดผ่านโล่งเย็นสบายเลยนะครับ อยู่ใจกลางแหล่งท่องเที่ยว จะเป็นบ้านพัก รีสอร์ท ท่านสามารถที่จะดำเนินกิจการต่อได้เลยนะครับ หรือทำเป็นบ้านพักส่วนตัว หรือปล่อยเช่าก็ดีนะครับ เพราะอยู่ในทำเลที่ดี สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน การเดินทางมาพักผ่อนที่รีสอร์ทก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้ถนนสี่เลนไม่เกิน ห้าสิบ เมตร อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งนะครับ อยู่ใกล้อุทยานวังตะไคร้เพียง สองร้อย เมตร อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล สอง กิโลเมตร และยังอยู่ใกล้น้ำตกนางรองเพียงกิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่อยากเป็นเจ้าของรีสอร์ทขนาดเล็ก บรรยากาศดี ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อบอุ่นแบบครอบครัวนะครับ นัดดูรีสอร์ทได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ดเก้าสามเก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์แปดแปด เจ็ดเก้าศูนย์ สองหนึ่งสามสี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ